ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ฮอกวอตส์กันครับ เรามาเป็นเด็กนักเรียนเลวกันนะครับ วันนี้นะครับเราจะมานะครับแนะนำ deck สาย summon นะครับ เป็น deck สาย summon นะที่ เป็น deck สาย summon นะที่โดนแก้ทางง่ายมากนะไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> มาลงมาลงมา เดี๋ยวเรานะ เดี๋ยวปิดเสียงเกมก่อนนะตามสไตล์เรานะครับไม่ปิดนะเดี๋ยวเสียงมันดัง เสียงเพลงอยู่ไหนวะ เสียงเพลงอันไหนวะปิดยังไงวะ โอเคไม่อะไรนะเสียงเพลงคงไม่เป็นรบกวนหรอก มั้งนะ โอเคนะครับเรามาดูนะครับการ์ดที่ผมใช้อยู่นะ นี่ มาดูแรกๆกันเลยนะครับ deck Darkness นะครับ จะเป็นนะ deck นะของด็อบบี้นะครับที่ใช้คาถาอวดาเค นะครับ ก็ ตอนนั้นเชิญจะประมาณนี้ no โอเคเริ่มแล้ว สวยงามฮะ มีแต่สัตว์ ฮักนี่ครับมันก็จะประมาณนี้โอ้โหแหลกมาก โอเค นะจะเป็น deck ของอวดาแล้วจะแพ้ทางนะ deck แฮกริดนะครับ แล้ว โอเคเรามาดูนะครับ deck ต่อไปนะผมตั้งชื่อว่าโกเลมนะ เพราะว่าผมเพิ่งเปิดได้โกเลมนะผมเลยตั้งชื่อ deck summon ว่าโกเลมนะ ครับนี่ครับโกเลม โอเค เรานะครับมาดู deck ที่3นะครับเฮอร์ไมโอนี่นะครับ magic นะครับ ก็คือ deck สายไล่เวทล้วนๆเลยนะ แล้วก็มีคูซิโอนะครับครูซิโอ เป็นตอนที่ผมไม่เคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์นะผมดูแบบแต่ spoil นะถ้าเกิดใช้ใส่มอนครับคูซิโอเนี่ยจะทำการ stun มอนด้วยนะแล้วก็ เป็นคาถากรีดแทงนะที่จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็ พอมันแรงถึงขั้นสุดขีดนะ damage ก็จะต่อไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดศัตรูอยู่ไกลไปนะเราก็จะยิงไม่ได้มา แล้วมาดูนะครับ deck ที่ผมจะสอนวันนี้ก็คือโกเลม นะครับการ์ดที่เราจะใช้เป็นหลักนะก็คือ สมุดนะครับ อันต่อไปนะก็คือโคเดโกนะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้นะก็เอาไว้หลบนะสายฟ้า Thunderstorm นะอันนี้นะเอาไว้ขยายร่างนะครับ ก็อันนี้เนี่ย เอาไว้ล็อกนะครับ เอาไว้ combo ส่วน Broomstick เนี่ยผมเอามาไว้หนีนะครับ ก็ Incendio เนี่ย ใช่ปะวะ นั่นแหละนะครับ Incendio นะครับ ก็จะเอามาเคลียร์มอนแล้วตัวสุดท้ายนะครับน้องตุ่นครับ เอามาหา mana นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ เดโกมาไฟนะถ้าเกิดใคร ไม่มีนะก็ไม่ต้องใช้นะครับ ใช้นี้แทนนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะให้ใช้แฮกิต แทนนะครับ แต่ว่า ผมเนี่ยอยากแหกกฎเกณฑ์นะครับ ผมก็เลยเล่นเซตนี้ ไป เรามาดูกันเล่นกันเลยดีกว่า ผมจะเล่นนะ ไม่ลงแรงนะเนื่องจากขี้เกียจไต่แรง มา เฮ้ย top ที่500 very good จริงจริงปะเนี่ย อยู่ top ที่500นี่ไง เดี๋ยวอยู่ top 500ก็ติด top เซิร์ฟแล้วปึ๊บ ไป เรามาไต่ rank กันเลยดีกว่า เอ้ยไม่ได้เรียก อย่าเรียกว่าไต่ rank นะ เรียกว่าเล่นธรรมดานะ เพราะว่า ผม ไม่ได้เล่น rank นะครับ โอเค รอนะ รอไปยาวๆ เสียงเพลงอาจจะเข้านิดหน่อยเนื่องจากเกมนี้เป็นเกมอังกฤษล้วนนะ ผมอ่านไม่ออกหรอก มา14 win sneak ครับ อุ้ย แต่สลิธีรินนี่ส่วนใหญ่เขา ที่ผมเห็นนะ ส่วนใหญ่นะเขาจะใช้แนวไล่เวทนะ ซึ่งสมุดผมเนี่ย มันไม่ตัวถึกนะ มันแบบโคตรบางครับ บางเป็นกระดาษเลยครับ มันบางเป็นกระดาษเลยนะ มีเราเป็นคอนะครับกริฟฟินดอร์นะครับ แล้วก็ฝั่งนั้นก็จะเป็นสลิธีรินหมดเลยนะครับ อุ้ยการ์ดเกือบครบนะ เดี๋ยวเราไล่เวทก่อน
Atmosphere charm.
นี่อันนี้ไปเลยนะ เพราะว่ามาฟอยเราไม่ได้ใช้ครับ ผมเอามาโยนเล่นเฉย
Now you're in trouble.
ๆเซดิโอได้ใช้แน่นอน โอเคแล้วตอนนี้ครับ3การ์ดเด็ดเราขึ้นมือแล้ว การ์ดหนังสือ การ์ดกลายพันธุ์นะแล้วก็การ์ดล็อก ทุกคนจะได้ ให้เรานะเก็บก้า mana นะ ซึ่งผมเล็งไอ้เจ้า ผมเล็งไอ้นี่ไว้ เดี๋ยวล็อกแป๊บ อุ้ยแหลกมาก แหลกจริง โทรศัพท์ผมมันจะสูบขีดอยู่แล้ว โอเครอนวิลลี่จัดการเลยลูกเอ้ยอย่าเพิ่งฆ่าเพื่อนไม่ สแต็ก ตู้มชนเสร็จทำไงรีบฆ่าฮะ เพราะนี่โอกาสดิบในการฆ่า โอเคล็อกไว้ล็อกไว้อุ้ยล็อกไม่โดนเสียดายจัด โอเคขี่ไม้กวาดไป โอ้โห damage เดี๋ยวเพิ่งไปไม้กวาดนะเดี๋ยวโดนทีโอเคไปเลยออกไปจากขอบฟ้า
Stack a monster book.
โอเคหนีไม่ได้นะ นี่อ่ะเดี๋ยวหมอกลบก่อน Incendio ตูมตาย Incendio แล้วเป็นคาถานะที่ผมปั้นเป็นเวล9ครับแล้วมันโคตรแรง
Now you're
อัญเชิญครบแล้วเหรอเนี่ยโอ้ มา แกไม่รอดแน่ โอเค พอเลิกปุ๊บ ไม่ ตาย อย่าคิดจะหนีผมไปไหน
I'll get you.
ไม่ให้กิจความไวด้วย ไม่ต้องห่วงฮะให้กิจมันเคลียร์ง่ายๆเลย เดี๋ยวรอให้เขาเคลื่อนที่ก่อน นี่ แบบนี้เลย โอเค งานนี้บอกเลยว่า ผมเสกอันนี้ไว้รอแล้ว เดี๋ยวที่จะเรียกสมุดสุดที่รักของผมไป ไปเลย Monster Book เรียบร้อย Easy win ครับ โอเคครับเราเดี๋ยวมาอธิบายกันเลยดีกว่านะครับเราเล่นแค่ตาเดียวจบนะครับ โอเค แล้วมาอธิบายเซตกันเลยดีกว่าครับ โอ้แหลกชิบหาย ครับการแรกนะครับการสมุดนะครับจากที่อธิบายไปนะครับจะเป็นการเรียกสมุดนะครับไป3ตัวครับ จะพุ่งชนศัตรูนะครับทำ damage พร้อมกับทำ damage เท่าไหร่วะน่าจะ9เนาะ ได้ครับ damage 9นอกจากนั้นก็จะกัดรัวๆนะซึ่ง HP ของเขานะจะอยู่ที่239นะ damage ของเขาจะอยู่ที่13นะครับอันนี้คือผมอัปเกรดแล้วนะแล้วก็ ความเร็วในการโจมตีนับ 0.6 วินะถ้าเกิดใส่แฮกกิตเข้าไปน่าจะเหลือ 0.4 นะครับ ส่วน DPS เนี่ยการตีนับจะ 21 ครับ Attack Rate นะอยู่ที่ 6 ค่อนข้างน้อยนะ แล้วก็เป็นความเร็วครับแล้วก็ ระยะสั้นครับ การต่อไปนะการยิงนะจะไม่มีคำอธิบายนะเนื่องจาก พี่แกนะครับจะคอปปี้นะครับการ์ด ที่เราเพิ่งใช้ล่าสุด และผมต้องย้ำว่าเป็นการ์ดเวทมนต์เท่านั้นนะครับ ต้องเป็นการ์ดที่เพิ่งใช้ล่าสุดนะครับ โอเค มูการ์ดต่อไปนะครับ ก็คือการ์ดหมอกอำพรางนะครับคาถานารูโตะครับ เมื่อหมอกครับ monster ทุกตัวจะไม่มองเห็นเราครับยกเว้นสมุดนะครับที่เขาพุ่งมาครับ อันต่อไปนะครับ คือคาถานะครับเสกให้ตัวใหญ่นะครับคาถานี้นะครับมอนทุกตัวเนี่ยที่โดนคาถานี้ไปเนี่ยจะตัวใหญ่ขึ้นและจะไม่ส่งผลกระทบกับมอนศัตรูด้วยนะครับ เนี่ย อันต่อไปนะคือคาถาจับขึงและดึงขนนะครับ ซึ่งคาถานี้จากล็อกไปเนี่ยศัตรูนะครับจะสามารถรวบอยู่รวมกันได้นะเพราะกับทำ damage อันกระปิดกระปอยนะ อันต่อไปครับ Boomstick นะครับ ก็คือนะครับขี่ไม้กวาดนะครับจะหลบ ทุก damage ครับยกเว้นนะครับการตีธรรมดาของเขามาสามารถขี่ไม้กวาดนะครับหลบคาถานะครับอันนี้ได้นะครับ คาถานี้ครับสามารถขี่ไม้กวาดนะหลบคาถานี้ได้ด้วยนะครับเอาไว้แก้ทางกันนะ เขาใช้3ไม่ใช้2แล้วคุ้มค่า แล้วก็ Incendio นะครับ อันนี้นะครับเอาไว้เคลียร์มอนนะครับ คือเป็นการเคลียร์มอนชั้นยอดนะ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับน้องเจนนิเฟอร์ครับจะหามาให้เราครับ แล้วก็พี่แกเนี่ยเดินช้ามากนะครับ ก็จะขุดหา mana ให้ได้ก็นานมากครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ deck ของผม บ๊ายบาย